ผมเองก็อยากจะได้ยินคำตอบจากนายกรัฐมนตรีทักษิณอดีตนายกทักษิณว่าท่านไม่ได้ยุ่งเกี่ยวใดๆกับคดีบอสกระทิงแดง
จตุพรถามแม้วกล้าพูดมั้ยไม่เคยล็อบบี้คดีบอสอยู่วิทยา จตุพรเผยพรบสุดซอยคดีบอสอยู่วิทยาอบจ.เชียงใหม่มีความสัมพันธ์เป็นเรื่องเดียวกันซุกคนเกี่ยวข้องพร้อมเนื้อหารายงานอีก 95% บังอาจทำลายกระบวนการยุติธรรมถามทักษิณเกี่ยวข้องหรือไม่เคยเจอกับพ่อบอสหรือไม่โทรไปร้องขอใดๆกับใครหรือไม่ตอบมาไม่มีอะไรหรอกแค่อยากฟังอีกอย่างจะกลับไทยวันไหนเมื่อกล้าพูดต้องกล้าทำตำรวจจะไปรอรับเข้าคุก12 ปีไม่มีทางอื่นให้หลบหลีกดูเบนซ์เดมอนเป็นตัวอย่างนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนตีเนียนโดยกล่าวถึง3เหตุการณ์โด่งดังอย่างพรบสุดซอยคดีบอสอยู่วิทยาขับรถชนดาบตำรวจเสียชีวิตคาเครื่องแบบและเรื่องอบจ.เชียงใหม่มีความสัมพันธ์เป็นเรื่องเดียวกันจึงอยากฟังคำตอบจากทักษิณชินวัตรว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึงนี้หรือไม่ขอให้ท่านทักษิณพูดเสียงดังด้วยการปฏิญาณต่อพระสยามเทวาธิราชต่อศาลหลักเมืองต่อพระแก้วมรกตว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆในคดีนี้เลยไม่เคยโทรหาใครไม่เคยร้องหาใครใดๆผมก็อยากฟังเพราะหลากหลายแวดวงกับคดีนี้ได้ยินกันทั้งบางว่าใครเกี่ยวข้องตรงไหนอย่างไรความจริงไม่ได้อยู่กับผมคนเดียวผมแค่ฟังเขามาแต่เชื่อว่ารายงานต่างๆได้บันทึกคนที่เกี่ยวข้องไว้ทั้งหมดนายจตุพรยังระบุอีกว่าเรื่องราวที่คาดไม่ถึงได้เชื่อมโยงตั้งแต่เรื่องพรบสุดซอยถึงคดีบอสอยู่วิทยาในบางตอนกระทั่งเรื่องอบจ.เชียงใหม่ซึ่งเป็น3เรื่องแต่สัมพันธ์เป็นเรื่องเดียวกันไปหมดดังนั้นตนอยากได้ยินคำตอบจากทักษิณชินวัตรว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวใดๆกับคดีบอสอยู่วิทยาพร้อมย้ำว่าความจริงเรื่องสุดซอยคดีบอสและอบจ.เชียงใหม่ทั้ง3เรื่องนี้ไม่น่าเกี่ยวข้องกันแล้วมากลายเป็นเรื่องเดียวกันได้อย่างไรตนเพียงแต่มาถามและอยากได้ยินคำตอบจากชายชาติตำรวจเก่าว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยจะได้สง่างามที่ได้ปฏิญาณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองก็จบกันไปสิ่งสำคัญเน้นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ทำอะไรเลยกับคดีบอสอยู่วิทยาและรายงานของอาจารย์วิชามหาคุณที่นายกแต่งตั้งขึ้นมาให้ตรวจสอบคดีนี้ด้วยตนเองแต่รายงานยังอยู่ที่ลิ้นชักดังนั้นควรดำเนินคดีนายกในข้อหามาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เสียด้วยเพราะเมื่อมีหน้าที่ตั้งแต่การปฏิรูปถึงทุกเรื่องราวแล้วกลับเอาแต่ตีเนียนทำมึนๆเพิกเฉยไปนายจตุพรกล่าวว่าเมื่ออาจารย์วิชามหาคุณชี้เป้าให้หมดแล้วว่าใครทำอะไรตรงไหนโดยเฉพาะในรายงานอีก 95% ที่ทำลายกระบวนการยุติธรรมยังไม่ได้รับการปฏิบัติตามการสอบสวนในรายงานนั้นเลยพลเอกประยุทธ์ได้แต่ตีเนียนว่าบัดนี้ได้ดำเนินการแล้วแต่ที่ทำไปนั้นแค่ 5% ส่วนที่เหลือนั้นเป็นการทำลายโครงสร้างประเทศให้ป่นปี้ยังไม่ได้ทำเลยถ้าเปิดรายงานสอบสวนทั้งหมดแล้วแถลงกันอย่างตรงไปตรงมาผมว่าล้มคลืนกันเลยและชี้ให้เห็นว่าประเทศนี้มันบัดซบเกินกว่าที่ทุกคนจะคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้หรือไปเกี่ยวข้องอย่างไรแค่อยากได้ฟังว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยไม่เคยโทรไปล็อบบี้หรือร้องขอใดๆเลยนายจตุพรย้ำว่าตนอยากได้ยินทักษิณบอกว่าไม่เคยเจอกับพ่อของบอสหรือคนรู้จักที่เป็นช่องทางตั้งแต่สุดซอยยันบอสกระทั่งถึงเรื่องเชียงใหม่ทั้งหมดนั้นจะได้กระจ่างและเราจะทำความจริงให้เกิดขึ้นกันหรือไม่เพราะความจริงเป็นสิ่งงดงามเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างน้อยประชาชนจะได้ตาสว่างกับสิ่งที่มืดมนนั้นแล้วคนได้แลเห็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองส่วนกรณีการกลับไทยของทักษิณนั้นนายจตุพรกล่าวว่าแน่นอนในด้านดีต้องเป็นเดิมพันโดยหวังได้เสียงแลนสไลด์แต่ในด้านเสียแล้วจะทำให้เดินไปถึงการเลือกตั้งหรือไม่ดังนั้นอะไรก็ตามเมื่อคิดจะได้ก็คิดถึงการเสียไว้ด้วยผมจึงต้องถามง่ายๆว่าจะกลับมาวันไหนตำรวจจะไปรอรับเหมือนเบนซ์เดมอนซึ่งจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วเพราะคดีถึงที่สุดต้องติดคุก12 ปีเรื่องมีแค่นี้เองกับการกลับมาบ้านสิ่งสำคัญคือทักษิณเมื่อกล้าพูดแล้วควรต้องกล้าทำมันไม่ควรทำให้บรรยากาศอึมครึมเพราะประเทศจะได้คิดหาทางออกใหม่ๆกันได้